อเป็นบุคคลที่โลกยกย่องตรงนี้คือการทำดีมีเหตุผลส่วนการทำไม่ดีนั้นแน่นอนเราก็หลีกเลี่ยงไปขอให้คิดว่า ในโลกนี้ ชีวิตเราต้องผ่านอุปสรรคหลายเรื่องหลายอย่างแต่เจ้าหน้าต้องสอนผ่านมาแล้ว
โลกนี้มีอะไรน่าแปลกจริง
ผ่านตรงนี้มาแล้ว
เรื่องผู้หญิงพูดไปแล้วเบื่อ
เป็นผู้ที่อยู่ในวัยบวชได้
จัง
เรียนได้
อย่าเพิ่งโกรธกลัวอย่าเพิ่งเกลียดชัง
ตั้งใจดี เรียกว่า มีความเจริญ เป็นเบื้องหน้า ไม่ตกต่ำไม่น้อยหน้าผู้อื่นแน่นอน
ก็พูดอีกครั้งเถอะนะน้องก็อย่าเพิ่งชัง
ขอให้ใช้เวลาสักนิดให้มีเวลาฝึกให้ตัวเองสักหน่อย
ข้ากูเป็นไรพองหมดเลยเนี่ยมึงดูดิ
และจะประสบความสำเร็จ กิจฉังมัจจาในชีวิตตัง
ตะคริวแดก
ชีวิตอยู่อย่างยากแต่ถ้าเรากลับ พลิก ความลำบากให้เป็นโอกาสพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ก้มไม่ได้เป็นที่อะไรวะ
พยายามทำหน้าที่ของเรา ช่วยเหลืออย่าลืมว่าพ่อแม่แก่ก็จากเราไป ต่อไปถ้าเราอยู่ไหวอยู่นานทำหน้าที่สมบูรณ์ เราก็จะอยู่เป็นฐานเป็นกำลังเป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นตัวแทนท่านให้คิดอย่างนี้เราจะไม่เป็นอยู่แบบคนวัยรุ่น แบบรุ่นแรกรุ่นใหม่ตลอดกาลแต่จะต้องเป็นรุ่นต่อๆไปของผู้นำในชุมชน ในบ้านเมืองคิดเถิดว่าพ่อแม่ต้องจาก ต้องหมดไปตามเวลาต้องจากไปตามเวลาเราก็ต้องทำหน้าที่แทนตรงนี้ดังนั้นก็ขอให้เจ้านาทองสอนคิดว่าเราจะฝึกตรงนี้
อะไรไม่ต้องมาเท่างูไม่เอา
คือฝึกใจของเราหลังจากการบวชแล้ว
รุ่นนี้ไม่มีหัวงูหรอก
ให้มีเหตุมีผลมีความเชื่อว่า
พญานาคแล้ว
บุญคือบุญ บาปคือความไม่ดีก็นั่นส่วนหนึ่งดังนั้นสังคมเรามีให้เห็นทุกเรื่องทุกอย่าง
งูอย่างนี้ไม่เอาต้องอย่างนี้แล้ว
ต่ำสุด
งูอย่างนี้ไม่เอาเนี่ยเดี๋ยวนี้อย่างนี้เลยพญานาค
คือคนที่ขอเขากินเป็นขอทานปานกลางคือมีกินมีใช้สบายมากทุกเรื่องทุกอย่าง
นี่ ทะลึ่งอย่างนี้ทะลึ่ง
แต่ถ้าหากว่าสูงสุดตรงนั้นเป็นผู้มีอำนาจวาสนา
สนุกมัน เราทำอะไรสนุกมัน
จะมีน้อยแต่ขอให้เราอยู่ระดับกลางๆก็คือมีกินมีใช้ไม่ป่วยไข้ตรงนี้ปรารถนาไว้ก่อน
เรื่องทุเรศทุเรศแล้วมันสนุก
จะอยู่ได้ก็คือรู้จักประคองตัวช่วยเหลือตัวเองก็เรียกว่าจะมีชีวิตอย่างสมบูรณ์ไม่ยากเกินไป
เมื่อไหร่จะพังมาเทมเลยโทรศัพท์เครื่องนี้
เพราะนั้นกิจ ฉังมัจจาในชีวิตต่างพ่อแม่เลี้ยงมาดีแล้วต่อไปเราช่วยเหลือตัวเองได้ก็ประคองตัวเองไว้ ทำงานที่ถูกต้อง
แม
เป็นตัวอย่างของสังคม
่ น้ำตาล
ในการบวชแล้ว
ก้นแก
เราก็จะ
้ว
พยายามปฏิบัติหน้าที่
เขาทิม
ให้ดี
เจ้าแล้
เท่าที่จะทำได้ในฐานะ
ว